สวัสดีค่ะ วันนี้ครัวย่าทัยก็จะมานำเสนอแกงส้มมะละกอนะคะ วันนี้ได้มะละกอลูกใหญ่ใกล้สุกหำๆแกงส้มอร่อยนักเลยแบบนี้นะคะ ลูกใหญ่มากเลย เราก็จะมาแกงส้มแบ่งส่วนหนึ่งมาแกงส้มกันนะคะ นี่เลย หลังจากนั้นเราก็ต้มน้ำกระดูกหมูน้ำซุปของเราก็ต้มไว้แล้วเรียบร้อยนะคะ เราก็จะโขลกพริกแกง พริกแกงของเราก็มีพริกแกง พริกแดง แล้วก็ขมิ้นเล็กน้อย ใส่กะปินิดหน่อย ใส่หอมแดงนะคะ โขลกลงไปกะปิ แล้วก็กระชายเล็กน้อยนะคะ เราโขลกเอาไว้แล้วนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะใส่มะละกอที่เราหั่นเอาไว้ลงไปเลยค่ะ ใส่หมูสามชั้นค่ะ วันนี้เราจะใส่ทั้งหมูสามชั้น แล้วก็ใส่กุ้งด้วยค่ะ วันนี้แกงส้มใส่หมูนะคะ ใส่เกลือลงไปอีกนิดนึง ผงปรุงรสอีกมาอีกหน่อยนึงนะคะ ใส่หมูสามชั้นค่ะ วันนี้แกงส้มของเราจะทำแบบน้ำใสๆนะคะ ขาดไม่ได้เลยก็คือใบมะกรูดนะคะ ใส่กุ้งลงไปอีกหน่อย เพิ่มรสชาติให้อร่อยเลยค่ะ สดร้อนๆ ทานอร่อยมากค่ะ แกงส้ม เราก็รอให้ทุกอย่างสุกก่อนนะคะ เราจะมาปรุงรสด้วยน้ำปลา ใส่น้ำปลาลงไปเลย ใส่น้ำตาลปึกลงไปอีกนิดนึงนะคะ ให้รสกลมกล่อมนะคะ ในมะละกอก็จะมีสุก จะมีความหวานบ้างแล้วนะคะ เราก็จะใส่น้ำมะขามเปียกลงไปอีกหน่อย เติมน้ำมะนาวลงไปอีกนิดนะคะ ใครๆชอบรสจัดก็ตามใจชอบเลยนะคะ จะเผ็ดจะเปรี้ยวเราสามารถที่จะเติมแต่งได้เลย แต่วันนี้ย่าทัยก็จะทำเมนูแบบที่บ้านทำทานนะคะ รอทุกอย่างสุกหมดแล้วนะคะ เราก็จะชิมดูว่ารสชาติเป็นยังไง เพื่อนๆอยากมีรสชาติแบบไหนก็สามารถเติมแต่งได้เลยนะคะ แกงส้มใส่หมูนะคะ หอมใบมะกรูดหน่อยสดร้อนๆอร่อยกินกับไข่เจียวอร่อยมากเลยค่ะ เมนูนี้ แค่นี้ก็ได้แกงส้มอร่อยๆหนึ่งถ้วยแล้วนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกการรับชมนะคะ วันนี้ก็